สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมโค้ชนัทนะครับนักออกแบบตัวเลขนะฮะจากช่องเปลี่ยนแล้วรวยเรามากันแล้วครับวันนี้กับคอนเทนต์เฮ้ยแม่นมากของลัคนาราศีกุมภ์นะครับผมลัคนาราศีกุมในช่วงเวลานี้เป็นแบบไหนอย่างไรเราดูกันครบทุกมิติเลยนะกับคอนเทนต์นะครับเฮ้ยแม่นมากดูดวงอยู่บ้านช่วยชาติดีกว่านะครับผมใครปรึกษานะครับพื้นฐานพื้นดวงผมนะครับ Line @royal number มาเลยนะเห็นนะฮะ Line @royal number นะครับวันนี้นะฮะผมยินดีครับทำคอนเทนต์ให้กับ4 Product นี้เลยนะครับผมวันนี้นะฮะช่วยโปรโมทครับเต็มที่ครับเพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิดอย่างแน่นอนนะครับ ไส้กรอกเยอรมันโฟกเฟสครับผมไส้กรอกเยอรมันสายคนชอบไส้กรอกนะฮะไปเลยครับ Line @โฟกเฟสนะครับ กิว to go นะครับผมกิว to go นะฮะร้านเนื้อย่างครับ Delivery ออนไลน์ส่งถึงที่ครับเนื้อสุดยอดชั้นดีครับผมออสเทริร้านสะดวกซักนะครับตลอด24ชั่วโมงคุณเห็นนะครับ200สาขาทั่วประเทศไทยเห็นแล้วเรียบร้อยนะฮะและก็มีเส้นมีแซบนะครับก๋วยเตี๋ยวตำลึงอยู่พระราม2นะครับได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนอุดหนุนกัน โทรเข้าไปได้เลยครับ 061 654 6222 โอเคนะครับผมยินดีครับยังไงแล้วช่วยอุดหนุนครับ SME ไทยไม่งั้นตายกันแน่นอนเลยนะครับสำหรับลัคนาราศีกุมนะฮะในช่วงเวลานี้คุณเต็มที่เราดูครบทุกมิติรบกวนนะครับถ้าชอบนะครับรบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะโอเคที่สำคัญครับแชร์ไปเยอะและอย่าลืมนะครับ Line นะฮะ @royal number ใครอยากปรึกษาในพื้นฐานพื้นดวงคุณ Line มาผมได้เลยนะครับโอเคมาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับลัคนาราศีกุมนะครับในเรื่องของการงานเป็นแบบไหนอย่างไรในช่วงเวลานี้นะฮะการงานครับเขาบอกว่าตอนนี้มันหมายถึงว่าพื้นฐานอันดับแรกของคุณคือมันมี2เรื่องเลยนะเรื่องหนึ่งคือต้องออกเดินทางและต้องไปไกลๆเลยนะที่ไม่ใช่บ้านแล้วสำคัญเลยต้องไปอยู่ตรงต้องไปตรงนั้นนะถ้าเกิดจะออกนะมันต้องแบบทำให้สุขภาพตัวเองดีแล้วเก็บตัวไว้ตรงนั้นแล้วการออกเดินทางในครั้งนี้คุณจะได้รับโอกาสนะครับจากหลายๆเรื่องนะฮะที่มันเป็นเรื่องของเงินทองด้วยเช่นเดียวกันโอกาสดีๆเกิดขึ้นนี่คือหนึ่งคำทำนายอีกหนึ่งคำทำนายที่ทางครูบาอาจารย์ก็บอกมาเลยว่า ได้ไพ่ชุดนี้ได้ไพ่ใบนี้มาแสดงว่าทุกอย่างคุณต้องกดดันในการทำมาหากินอย่างเต็มที่ ดังนั้นทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดของคุณในการจัดการทั้งหมด จะเป็นของการในเรื่องของการทำงานแบบ work from home คุณทำได้ดีมากและตอบรับกับทุกๆเรื่องได้ดีนะครับผมในช่วงเวลานี้ของลัคนาราศีกุม ส่งผลมา ให้หลายๆเรื่องของคุณโดดเด่นในทางด้านเรื่องของการงานอย่าลืมนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้มาในลัคนาราศีกุมนะดูเป็นลัคนานะได้ไพ่ใบนี้มายังไงก็ตามแต่ สิ่งที่เอาตัวรอดได้ดีที่สุดนะครับในช่วงเวลานี้ช่วงวิกฤตแบบนี้ผมถือว่าวิกฤตแล้วนะครับผมรุนแรงแล้วนะครับนะฮะจริงๆแล้วพื้นฐานนะครับได้ไพ่ใบนี้มาเขาบอกให้ออกจากบ้านนะแต่จริงๆแล้วมันหมายถึงว่าคุณสามารถหาลูกค้าอยู่ที่บ้านคุณก็ร่ำรวยแล้ว ฟังนะ หาลูกค้าอยู่ที่บ้านทำให้คนรู้จักคุณเยอะๆจากการอยู่ที่บ้านแล้วนำเสนอในการขายคุณก็ร่ำรวยเรียบร้อยแล้ว นี่คือมิติที่เกิดขึ้นกับตัวคุณในลัคนาราศีกุมคุณทำได้ครับคุณทำได้ดีอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ในลัคนาราศีกุมนะครับผมนะฮะ ทีนี้มาในมุมของการเงินเป็นแบบไหนอย่างไรสำหรับลัคนาราศีกุม ในลัคนาราศีกุมนะครับในเชิงของการเงินนะครับผมบอกตามตรงเลยครับในช่วงเวลานี้นะฮะเรียกว่ามีรายจ่ายลอยอยู่ตลอดเวลาแต่รายจ่ายเนี้ยเอาอยู่ ฟังนะรายจ่ายนี้เอาอยู่และก็นั้นเรื่องการหาล่ะหาไม่ต้องเวอร์วังหาแบบพอดีพอดีตัวสำคัญเลยโอกาสที่เกิดขึ้นกับคุณเลยคือสติครับสติในสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะในช่วงเวลานี้สติจะนำพาทุกอย่าง ไปหาความสำเร็จได้อย่างแน่นอน นำพาทุกอย่างไปหาความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนี่คือผลลัพธ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับในเรื่องของการเงินของลัคนาราศีกุมเลยดังนั้นกุมในช่วงเวลานี้ไม่ต้องเวอร์วังในการหาอย่าโลภจำไว้นะอย่าโลภแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่เรียกว่า คุณอยู่ได้และเอาตัวรอดได้ดีกว่าใครด้วย ฟังนะดีกว่าใครด้วยขออย่างเดียวคิดให้มีสติและเป็นผู้ใหญ่ มากกว่านี้ คุณรอดแน่นอนนะครับโอเคทีนี้มาในมุมของ ลัคนาราศีกุมในเชิงของสุขภาพนะครับเป็นแบบไหนอย่างไร สุขภาพตอนนี้นะฮะเรียกว่าภาพรวมยังแข็งแรงคุณจัดการได้ขออย่างเดียวคือให้อยู่ร่วมกันในครอบครัวอย่าเพิ่งออกไปไหนถ้าออกไปจงจัดสรรตัวเองให้เหมือนเป็นเวรอ่ะเพราะตอนนี้พฤติกรรมคุณเปลี่ยนแน่ๆนะครับผมพฤติกรรมคุณเปลี่ยนแน่ๆคุณจำเป็นจะต้องออกนอกบ้านขอให้ออกเป็นเวลาและอย่าออกพร่ำเพรื่อ ฟังนะครับสิ่งที่อันตรายที่สุดของคุณคือผู้หลักผู้ใหญ่และคนโดยรอบนะฮะ และสำคัญเลยคือลดการเจอผู้คนลง ในช่วงเวลานี้ของคุณนะครับขออย่างเดียวคือดังนั้นแต่ว่าเกณฑ์นี้ผมห้ามคุณไม่ได้เพราะว่าโดยหน้าที่การงานของลัคนาราศีกุมเนี่ยในช่วงเวลานี้คุณเจอคนเยอะแน่นอนแต่คุณต้องระมัดระวังตัว เพราะโอกาสที่จะมีพาหะเข้ามาหาตัวคุณในเดือนนี้สูงมากผมบอกเลยนะดังนั้นอยู่บ้านเก็บตัวจะดีที่สุดนะครับ นะฮะทีนี้ในมุมของครอบครัวนะครับเป็นแบบไหนอย่างไร ในมุมของครอบครัวครับในช่วงเวลานี้มีปัญหาแน่นอน จะเริ่มมีคนเจ็บป่วยฟังนะจะเริ่มมีคนเจ็บป่วยแต่ว่ามันจะถามว่าเกี่ยวกับโรคเลยไหมผมไม่ได้ฟันขนาดนั้นแต่ผมฟันว่ามีภาวะของความเสี่ยงกับคนในครอบครัวดังนั้นดูแลกันแน่นอนครับอากาศเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนมันมีวิกฤตเกิดขึ้นตลอดเวลาคุณจงคิดให้ดีว่าต้องเอาตัวรอดและผ่านในช่วงเวลานี้ให้ได้สำหรับในเรื่องของความรักและครอบครัวของคุณจะเจอปัญหาในบางอย่างที่เรียกว่าเกิดความเครียดแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะถึงแบบมันเห็นปลายทางและเห็นทางออกว่าสุดท้ายมันต้องแก้ยังไง ดังนั้นการแก้ปัญหานะครับ ในเชิงของความเครียดในเชิงของสุขภาพคือมีเรื่องเดียวคือถ้าอันไหนที่เกิดภาวะเสี่ยงไม่แนะนำเลยนะ ต่อมาครับในมุมของคนโสดนะครับผม มุมคนโสดครับในช่วงเวลานี้นะฮะอยู่คนเดียวมีความสุขและรอดปลอดภัยอย่างแน่นอนครับตอนนี้อยู่คนเดียวไปก่อนครับยังไม่ต้องอะไรนะครับถ้าเกิดจะเล่นจะเอาให้หวือหวาก็แค่ TikTok Tinder แต่ก็ไม่ต้องเจอกันนะครับเอาแค่แบบพูดคุยกันแชทกันพอนะครับผมส่วนในมุมของคนไม่โสด คนไม่โสดนะครับบอกตามตรงเลยครับต้องเว้นระยะห่างไว้แล้วนะครับผมหรือมองดูคนที่ใกล้ชิดกันไว้สำหรับคนที่ใกล้ชิดที่เคยรู้จักกันดูแลกันให้อยากอยู่ด้วยกันช่วงนี้อยู่ด้วยกันได้แต่ห้ามออกไปไหนกันจริงๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เหมาะสมผมแนะนำครับ LINE video chat call คุยกันเพียงพอแล้วครับผมในช่วงเวลานี้ นะฮะตอนช่วงนี้ผมพยายามเกณฑ์ไปทางด้านเรื่องของสุขภาพแบบค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับยังไงก็ตามแต่นะครับรบกวนนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับรบกวนนะฮะกับช่องเปลี่ยนรวยไม่แม่นนะครับแต่ไม่พลาดจริงๆนะครับผมดูดวงอยู่บ้านช่วยชาติดีกว่านะครับคอนเทนต์นี้เลยนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณโฟกเฟสครับไส้กรอกเยอรมันนะครับกิวทูโกครับร้านเนื้อย่างสุดยอดครับนะครับร้านสะดวกซักตลอด24ชั่วโมงครับผม มีเส้นมีแซบนะครับก๋วยเตี๋ยวตำลึงพระราม2ครับยังต้องการการออเดอร์จากคุณอยู่วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะไลน์มาผมทางด้านล่างได้เลยนะเนี่ยไลน์เนี้ยได้เลยขอบคุณนะครับวันนี้สวัสดีครับ